สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ วันนี้นะคะครูทำออเดอร์ค่ะครูได้สอนสูตรไว้ให้แล้วนะ ค่ะเป็น เป็ดน้อยนะคะซึ่งเป็น มะพร้าวอ่อนค่ะ ตอนนี้มีออเดอร์เยอะนะเราก็จะทำ เป็ดไว้ก่อนนะคะทำเป็ดไว้ให้เรียบร้อยครูยาก็จะแต้มวุ้นเข้าไปนะคะแล้วก็ ค่ะนำเม็ดงาลงไปติดนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่เป็ดเรานะคะ เอาละตอนนี้มาดูนะคะเป็นถ้วยค่ะ ค่ะเป็นถ้วยนะคะซึ่งครูหยอด วุ้นมะพร้าวไว้นะคะวุ้นมะพร้าวตอนนี้แข็งแล้วครูยายกขึ้นมาให้นักเรียนดูหน่อยขยับดูให้นักเรียนดูว่าเขาแข็งแล้วเนาะ ใช่แข็งแล้วนะคะในนี้จะมีมะพร้าวอ่อนนะคะเป็นชิ้นๆนะคะ เอาละทีนี้เราจะหยอดเชื่อมนะคะหยอดเชื่อมเขา โดยการที่ครูยาจะ หยอดลงไป ค่ะครูยาเริ่มอันนี้สิคะเริ่มอันแรกเลยจ้านั่นแหละ เอาละค่ะ สักสองทีนะคะครูยา สักสองทีค่ะ ค่ะครูยาหยอดไปเรื่อยๆเลยค่ะหยอดไปเรื่อยๆเลยจนกว่านะคะจนกว่าน้ำเขานะคะ จนกว่าน้ำวุ้นที่เราหยอดลงไปนี่นะคะเขาจะ เอ่อ นะคะ จะเซตตัวอ่อนๆแล้วเราเราถึงจะวางเป็ดนะคะ ค่ะตอนนี้ครูยาก็หยอดลงไปนะคะเห็นไหมคะ ค่ะครูก็ผสมผสมสีนะคะ ค่ะครูใช้น้ำใบเตยนะคะน้ำใบเตยสีเขียวผสมสีฟ้าค่ะ ก็จะมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมของน้ำมะพร้าวและกลิ่นหอมของใบเตยด้วยนะคะ ค่ะ ครูยาก็จะหยอดเรียงไปนะคะ หยอดเรียงไป พอหยอดเรียงไปแล้วครูยาลองมาจับดูชิ้นแรกนะคะว่าเขาขยับได้หรือเปล่า อ้าวลองดูสิคะ นี่ทำให้นักเรียนดู ยังขยับได้อยู่นะคะเอาละเราปล่อยไปก่อนนะคะปล่อยไปก่อน ขยับเฉยๆนะคะอย่าไปกิ้งมากแล้วเดี๋ยวน้ำวุ้นเขาจะขึ้นไปตรงขอบถ้วยแล้วจะทำให้เราแก้ลำบากนะคะเพราะว่าเขาจะไม่ใสนะคะ ค่ะแค่ขยับเฉยๆค่ะ เอออย่างละหนึ่งกระบวยก็ได้ค่ะครูยาจะได้เร็วขึ้นนะคะ ค่ะอย่างละหนึ่งกระบวยนะคะ เขาก็จะเซตเร็วขึ้นค่ะ อันนี้ถ้วยกี่ออนคะครูยา
ร้อยกรัมค่ะ
ถ้วยร้อยกรัมนะคะ ถ้วยร้อยกรัมเขาจะมีขีดอยู่สองขีดนะคะนี่ครูใช้ขีดล่างนะคะ ใช้ความสูงประมาณขีดล่าง ค่ะครูยาน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะค่ะจะได้ไม่หกนะคะ อ่า ข้างหลังต้องหยอดแล้วใช่ไหม เอาละค่ะ เสร็จแล้วครูยามาดูตัวแรกเนี่ยค่ะ ครูจับดูรู้สึกว่าเขาจะได้แล้วนะ อ่า นี่ค่ะ ชิ้นแรกเนี่ยค่ะ ลองขยับให้นักเรียนดูค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เอาละ ได้แล้ว ตอนนี้เราก็จะนำเป็ดลงวางเลยค่ะ หันหน้ามาทางครูนะ เอาละ เออ ครูยาหันหน้ามาทางครูอย่างนี้สิคะ มือครูยา เออ ใช่ นั่นแหละค่ะ เอาละ จะได้ไม่มาบังกล้องนักเรียน นั่นค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนวางลงไปเขาจะพอดีเลยนะคะ เขาจะล็อก ล็อกเป็ดเอาไว้นะคะ เอาล่ะ เห็นไหมคะ เป็ดเขาก็จะไม่วิ่งเนาะ ค่ะ เรียบร้อย ครูยาก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ อืม อันนี้ถ้าเราทำในห้องแอร์เนี่ยต้องเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเซตตัวเร็วนะคะ เป็ดเขาจะได้ไม่วิ่งหนีเนาะ ค่ะ ค่ะ ให้หันมามาทางครูนี่แหละ ถูกแล้ว ครูยาวางไปเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ ได้เยอะเลย <laughs> น่ารักจริงๆเลย ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เอาละ เสร็จแล้วก็หยอดต่อค่ะครูยา ยังทันเวลาอยู่ค่ะ ยังทันเวลาอยู่ เสร็จแล้วครูก็จะนำไปแช่เย็นไว้นะคะ พรุ่งนี้เช้าส่งออเดอร์ตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะคะเนี่ย เยอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครูยาก็กำลังหยอดนะคะ หยอดวุ้นนะคะ เพื่อเชื่อมนะคะ เพื่อเชื่อมตัว เป็ดน้อยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ อันนั้น อันนั้นก็เทหมดเลยค่ะครูยา ตัวแรกเลยค่ะ เอาละ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ครูยาวาง วางเป็ดได้เลยค่ะ วางเป็ดได้เลยหมดทุกอันเลยค่ะ ทีนี้เรียบร้อยเลย เจ้าเป็ดน้อยของเรา เข้าไปอยู่ในถ้วยเรียบร้อยแล้ว นะคะ เวลารับประทานนะคะ จะอร่อยมาก ก็คือเราก็ใช้ช้อนตักได้เลยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ตักได้เลย จะทานเป็ดก่อนหรือว่าจะทานน้ำ <laughs> น้ำวุ้นข้างล่าง ซึ่งเป็นน้ำมะพร้าวก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝาเนาะ ปิดฝาแล้วก็นำไปเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็จะส่งออเดอร์ ค่ะ อ่า ก่อนปิดฝาขอโชว์หุ่นก่อนค่ะ กับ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  ดูเป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมองเพราะน้ำในคลองมีหอยปูปลาค่ะ นักเรียนคะ วันนี้นะคะครูทำออเดอร์ให้ดูนะคะ เนื่องจากว่าระยะนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ ครูมีออเดอร์หลายอย่างเยอะมาก ครูจึงไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปสอนนักเรียนนะคะ แต่ครูจะทำออเดอร์ให้ดูนะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นออเดอร์อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ นักเรียนคุณครูลองปิดฝาสิคะ พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ ค่ะ ปิดฝาเรียบร้อย ค่ะ นักเรียนคะ พบกันใหม่นะคะ กับกับค่ะ กับ ออเดอร์เจ้าเป็ดน้อย ต่อไปเป็นออเดอร์อะไร พบกับครูใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ